สวัสดีค่ะ วันนี้มิ้มจะมารีวิว kei car ขนาดเล็ก ที่มีรูปแบบเอกลักษณ์เป็นทรงกล่อง วันนี้นะคะจะเป็นตัว Suzuki Hustler สำหรับคันที่มิ้มจะมารีวิวในวันนี้นะคะ เป็นสี Off Blue Metallic ค่ะ ที่มาพร้อมกับตัวหลังคาและกระจกมองข้าง เป็นสี Gun Metallic แบบ Two Tone ค่ะ สำหรับ Suzuki Hustler Concept นี้นะคะ จัดเป็นรถยนต์ในกลุ่ม K-Car Crossover ซึ่งมีความคล้ายกับ Jimny มาก ๆ สำหรับ Hustler เนี่ยเป็นรถยนต์ขนาดเล็กที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากที่ประเทศญี่ปุ่น มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน 3 สูบ ขนาด 660 ซีซี ทำงานร่วมกับระบบ Hybrid X มอเตอร์ไฟฟ้าขนาดเล็ก พร้อมแบตเตอรี่ไฮบริดแบบลิเธียมไอออน ให้กำลังสูงสุดถึง 64 แรงม้าที่ 6,000 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 98 นิวตันเมตรที่ 3,000 รอบต่อนาที อัตราการประหยัดน้ำมัน 20.8 กิโลเมตรต่อลิตร เดี๋ยวมิ้มจะพามาดูภายนอกรถกันนะคะ ไฟหน้า Projector Lens แบบ LED พร้อมไฟตัดหมอกหน้าแบบ LED กระจกประตูหน้าตัด UV and IR ระดับพรีเมียม กระจกมองข้างปรับด้วยไฟฟ้า และล้ออลูมิเนียมขนาด 15 นิ้ว ไฟท้ายแบบ LED พร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 เดี๋ยวเรามาดูภายในกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เครื่องปรับอากาศจะมาเป็นแบบอัตโนมัติเลยค่ะ พร้อมตัวกรองอากาศ Nano X ด้วยค่ะ แล้วก็เบาะข้างคนขับนะคะ แล้วก็เบาะคนขับเนี่ยคู่หน้าจะมีระบบฮีตเตอร์ช่วยปรับอุ่นร้อนได้ด้วย สามารถควบคุมได้ตรงนี้เลยค่ะสำหรับพวงมาลัยนะคะ มาในรูปแบบ multifunction Power ไฟฟ้า 3 ก้าน มาตรวัดพร้อมหน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่แบบ MID สำหรับคอนโซลด้านหน้านะคะ ที่เก็บของจะพิเศษกว่าใครเลยค่ะ เราสามารถเปิดตรงนี้นะคะ แล้วก็สามารถเก็บของน่ารักน่ารักกระจุกกระจิกได้ด้วยค่ะ ส่วนอีกที่หนึ่งที่เป็นที่เก็บของลับนะคะ ก็คือตัวเบาะตัวนี้นะคะ สามารถหยิบขึ้นแล้วก็สามารถเก็บของได้ประหยัดพื้นที่ไปอีกแบบนึงค่ะ สำหรับความพิเศษของผู้โดยสารตอนหลังนะคะ ก็คือมีที่วางแก้วน้ำแล้วก็วางอาหารค่ะ สามารถ หยิบขึ้นมาจากตรงนี้ได้เลย ค่ะสำหรับด้านหลังนะคะ เดี๋ยวเรามาดูการเลื่อนเบาะของรถคันนี้กันนะคะ วิธีก็คือใช้มือดึงสลักนะคะ แล้วก็ใช้แรงดึงเข้าดึงออกแบบนี้ นะคะ ได้ทั้งสองฝั่งเลย แล้วก็ความพิเศษของมันนะคะ ก็คือสามารถพับเก็บได้แบบแฟลตราบเลยนะคะ ด้วยวิธีดึงอย่างนี้แล้วก็พับไปเลยค่ะ แล้วก็ความอเนกประสงค์ของรถคันนี้นะคะ ตรงนี้สามารถเป็นที่เก็บของเล็กๆได้ด้วยค่ะ ระบบความปลอดภัย ABS และ EBD ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวของรถ ESP ถุงลมนิรภัยสำหรับคนขับและผู้โดยสาร ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน Adaptive Cruise Control ระบบที่ช่วยควบคุมความเร็วในการขับขี่ ระบบตรวจจับและตีความป้ายจราจร เซ็นเซอร์ที่จอดรถด้านหลัง กล้องมอนิเตอร์รอบทิศทาง สัญญาณหยุดฉุกเฉิน การควบคุมการยึดเกาะในโหมด 4 Wheel จุดยึดที่นั่งสำหรับเด็กที่รองรับ ISOFIX 2 ตำแหน่ง ค่ะสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหารถขนาดเล็กนะคะในกลุ่ม K-Car Crossover อย่าง Suzuki Hustler ตัวนี้นะคะ สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่เพจ Facebook Sakura Auto หรือโทรเข้ามาที่บริษัทได้เลยค่ะสำหรับวันนี้มิมขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ